สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดท่าสะแบงนะคะ ของพระอาจารย์ต้อมนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะท่านผู้ชม อ๋อ จะมากราบพระอาจารย์
จ้ะ
ได้ของดีป่ะ
ยัง
ได้ไป
ยังค่ะ ยัง
ยังไม่ทันได้ได้
นัดกันมานี่ล่ะ
อ๋อ นัดกันมาเนาะ มาเจอกันอยู่นี่แล้วเนาะค่ะเนาะ
นัดมากับเจ๊ตู่นี่
อ๋อ นัดมากับเจตูนบ่
ค่ะ
แม่นเจ๊ตู่คนสวยนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ อาจะได้เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ
อย่าลืม มีชื่อฟัง
ว่าจังได้
ขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์เว้าแห้งบ่ได้ตำรวจกับทหารหลาย ขันน้ำมนต์พระอาจารย์เด้อพี่น้องงวดนั่นออกห้าศูนย์สี่งวดนี้
เท่าไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเขาขายไปก่อนแทงกล้องไปทางพุ่น
โอ้เพิ่นสิให้
เว้าบ่ได้เว้าบ่ได้จะบาปากเบิ่งข้างหลังพี่น้องเบิ่งข้างหลัง งวดนี้มันตรงกับวันเกิดของเพิ่นเลขขันน้ำมนต์ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
แมนหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกัน งวดก่อนนี่เป็นวันอีหยังวันพ่อ
ค่ะ
เลขขันน้ำมนต์กับ
ค่ะ
ศูนย์เก้าศูนย์หก
อืม อืม
ห้าศูนย์หกพี่น้องเอาไปจัด
งวดนี้เนาะ
แมนงวดนี้
วันที่หนึ่ง
อย่าลืมเห็นลอตเตอรี่อยู่ใส่หยิบเลยเคยแตกสามตัวห้าศูนย์สี่สามตัวตรงๆแล้วก็แล้วก็ต่อมาอีกก็เข้าอีก
ค่ะ
เข้าศูนย์สามศูนย์สามก็เข้าอีกห้าศูนย์สามก็เข้าอีก แล้วก็สิบสี่หรือสี่สิบเอ็ดก็เข้าเข้าตลอด
อืม
แต่ว่า
เข้าตลอด
พระบ่ได้บอกเลขที่พี่น้อง แต่ว่าเฮาจับเอา
เราเห็นเอา
เห็นเอากับคำเว้า
เห็นอยู่ในขันน้ำมนต์
บางคนเพิ่นก็ไปจุดธูปอันหน้าปู่เวทปู่เวทองค์นี้ให้ให้ให้เลขแม่น นี่องค์องค์เอามาใหม่นี่นี่แหละ
องค์ใด องค์นี้บ่
แม่นแม่นนี่องค์นี้ให้เลขแม่น
โอ้ ถ้าเราไปจุดธูปก็
แม่นแต่ว่าตอนนี้คือ
ขอโชคได้สามตัวพุ่นติ
แม่นแต่ว่าตอนนี้คือเพิ่นบ่ทันได้อั่นเพิ่นบ่ทันได้เปิดให้ไหว้ปานใดเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังอั่นปรับปรุงสถานที่อยู่
อืม เพิ่นเพิ่งมาใหม่
สำหรับคนที่ได้รางวัลที่หนึ่งคือไปไหว้ปู่พญานาค ปู่พญานาคองค์ปู่สีเหลืองกับองค์ย่าสีเขียว
ให้พา เอฟ ซี ไปเบิ่งได้เป็นหยัง
เขาเจ้าจุดธูปนั่นนะเขาเจ้ามาบูชาธูปอยู่หน้าปู่เวทองค์องค์องค์อยู่หน้ากุฏเก่าพระอาจารย์น่ะ
หือ โอ้ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาเจ้าเอาไปจุดแล้วเขาเจ้าออกมาแล้วเขาเจ้าสิมาหยิบลอตเตอรี่อยู่กกโพ
ค่ะ
นี่กกโพกกนี่
อืม
เขาเจ้าได้กลับมาได้รางวัลทุกคนคนที่มีดวงสำหรับเจตู่ได้แต่รางวัลที่หก
โอ้ เจ้าถึกรางวัลที่หกติ
แมน
ป๊าด
ข่อยถือแต่รางวัลที่หกข่อยซื้อซื้อสุงวด
<laughs>
แต่ข่อยได้รางวัลที่หก
ค่ะ
แต่ว่าเลขอาจารย์นี่เขาห้าศูนย์สี่ข่อยได้อยู่ข่อยได้น้ำหมู่อยู่ห้าศูนย์
อืม ได้หลายบ่
ห้า ห้าศูนย์สี่ได้หลายอยู่
ป๊าด
ทั้งสามตัวเนาะ
บ่
ทั้งสองตัวทั้งสามตัว
ค่ะ
ก็ได้ข่อยก็เพิ่นน่ะบ่ได้บอกเลขเด้แต่ว่าข่อยนี่
อ่า ข่อยมัก
ข่อยมักเลขข่อยก็ เห็นอายุเพิ่นข่อยก็บ่พลาด
<laughs>
วันเกิดเพิ่นข่อยก็บ่พลาด
อะ อายุเพิ่นเท่าใด
เอ้า สามสิบเอ้ยสี่สิบสามปี
สี่สิบสามปี
อายุเพิ่นแม่นเต็มแล้ว
ค่ะ
สี่สิบสามเอ้ยสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบสี่เต็ม
เต็มเลยบ่
ว่างหันสี่สิบสาม
เอาประมาณสี่สิบสามแม่นบ่
แม่น สี่สิบสี่
นึกว่าสี่สามอย่างสี่สิบสี่
สี่สิบสามอย่างสี่สิบสี่กับกับสี่กับสี่สิบสี่เต็มวาง
เต็มพอดีเนาะยี่สิบ
วางวันที่ยี่สิบวางหันเด้นั่นแหละ
ครบพอดี ครบรอบพอดีครบรอบวันเกิดพระอาจารย์
ครบพอดี แต่เลขพระอาจารย์ให้แต่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้เลขดอก แต่เฮาเฮาจับเอาคำเว้าคำจาเพิ่นนั่นมันเป็นหนึ่งสี่สาม
ค่ะ
มันเลยมาออกหนึ่งสี่ข่อยนั่นโชคดีก็มู่ข่อยซื้อตั้งแต่สี่สามกับหนึ่งสี่สาม
อืม อืม อืม
สิบสี่สี่สิบเอ็ดข่อยบ่ซื้อข่อยโชคดีก็มู่ข่อยก็เลยได้รางวัลที่หกไปคือเก่า
ค่ะ ว้าเจ้าก็โชคดีเนาะให้เอฟซี
ข่อยโชคดีอีหลี
หน่อยเด้องวดนี้เด้อ
เอาโลด
ให้ เอฟ ซี ให้โชคให้มานำหน่อยเด้อ
ห้าศูนย์หกหรือว่าห้าศูนย์เก้าเห็นบ่
ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้า
ออก ออกลาวเด้เก้าหาเก้าเมื่อคืนนี่หาเก้าเมื่อคืนออกลาวเห็นบ่แต่ว่าเลขพระอาจารย์เลขเลขน้ำโตของเพิ่นนี่เฮาสิจับเอาแต่น้ำโตของเพิ่นตลอด
ค่ะ
เวลามาจั่งซี้ เอฟ ซี ที่เพิ่นเคยมาในนี่เพิ่นสิถ้าถ้าเบิ่งแต่โดยเฉพาะขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์นี่สิแม่นอีหลี
แต่ว่างวดนี้นี่คนสิโสกันเรื่องขันน้ำมนต์หลายแม่นบ่ค่ะ
แม่นมันเคยแตกสามโตแม่เจ้นี่นี่ผู้ใดอยากเบิ่งเบิ่งเอานี่เพราะว่าข่อยก็ถ่ายรูปมาไว้อยู่แต่ว่าข่อยก็แปลบ่ทันได้
อืม ค่ะ อ่ะอ่าให้เบิ่งแหน่ ให้เบิ่งแหน่ จ้า
ว่า
อ๋อบ่ดังแม่หนูบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอกแม่นะเจ้านั่งโลด
เอาเลย นักข่าวนั่งบ่ได้แม่ยืนอย่างเดียว
เบิ่งเด้อข่อยเบิ่งกันเด้อเจ้
นั่งมาจ้ะ
นี่นี่ผู้ใดเบิ่งออกเอา
พี่ ไหน เอามาดู
มันเบิ่งบ่ออกมันเพิ่นเอาเพิ่นเอาเทียนขาวเฮ็ดแต่ว่าเลขห้านี่ชัดห้าศูนย์
มาดู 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 ปาด เดี๋ยวเด้อพี่น้องเบิ่งเทื่อละกล่องเด้อ มันหลายกล่อง โอ้ยเลขหามันเกิ่งนะสิบ่ชัดจะได้
เอาเจ้บ่แม่น เอฟ ซี ข่อยไปหาเจ้าหมดแล้วบ่
เอฟซีเจ้าไปใส่เบิดแล้ว มาพี่เด้อ มาพี่เด้อ
<laughs> หมู่เจ้าท่าเบิ่งเลขเด้อว่าสิเอาให้เบิ่ง
ปาดเลขหาเด้อพี่น้อง
ห้า
หาหยังนี่
ห้าศูนย์หกเพิ่นว่า
โอ้เลขหกก็ชัดด้วยเนาะเจเนาะ
อืมเขาเว้ากันอยู่แล้วล่ะคนทางในนี่เขาเว้ากันอยู่แล้ว
อ๋อห้าศูนย์หกนะคะ หลายท่านนะคะมอง
หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง
มองเห็นห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เก้าอ่ะ อีกกล้องหนึงพี่น้อง อีกกล้องหนึง
บ่แม่นเต็ม
โอ้นางรำตัวนี้ มีนางรำด้วยเหรอ ได้อยู่อันนี้มันน่าจะเป็นพิษลิขสิทธิ์ดอกอันนี้
เอาใส่ละเฮาสิเปิดเสียงนั่น
เปิดไอ้มองเมื่อกี้นี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยบ่เห็นหง
กดปุ่มสามปุ่มนี่ไหม
ข่อยบ่เห็นหงเจ้ไปละเจ้ข่อยบ่เห็นหงดิเจ้ใส่ละ
เห็นบ่ ได้ยัง
พี่พี่ของเธอเออ
มาล่ำแล้วเราบ่เนี่ย
เงินกู้ออนไลน์จำนวนมากที่มีจำนวนบัตรประชาสัมพันธ์สูงและ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือจะไรคะเพิ่นล่ำแก้บนวะ
ตาม น้องเพิ่นน่ะ
อ๋อ ทางนี้ใช่ไหม สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือนางรำมาลำแก้บนเหรอคะ
ไม่ได้แก้บนค่ะ มารำถวายเฉยๆจ้า
อ๋อ รำถวายปู่ย่าเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อ
ดิฉันคุณครูคำแก้ว
อ๋อ
นางสาวเพ็ญฤดีเศรษฐีโลกคำโสดาบัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นครูชำนาญการที่เทศบาลตำบลพนาอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญเจ้าค่ะยินดี
จ้ามาแต่อำนาจ
ค่
ที่ได้
เนาะค่ะเนาะ
ะ
มากราบปู่พระอาจารย์ต้อม
จ้า
มาแรกแรกก็มาหาพระปู่หลวงพ่อปู่ศิลา
ค่ะ
ก็ได้ทักท่านก็มาทักคุยด้วย แล้วก็มาให้บุญแล้วก็ให้โอกาส
ค่ะ
ท่านก็เลยแนะนำว่า อย่าลืมไปกราบอาจารย์ต้อม
จ้า
แล้วก็มาลำ
อืม อืม
เปิดเพื่อเปิดโชค เปิดลาภเปิด
วันนี้มารำถวายปู่ย่า
ใช่ค่ะ
กี่เพลงแล้วคะวันนี้ หรือเพิ่งเปิด
อ่าเมื่อกี้มามาแรกอะมาหาปู่พ่อพ่อเวสสุวรรณก่อน
ค่ะ
พอลำจบลมก็มาฟืบนึงแล้วก็เป็นเหมือนว่าท่านรับรู้แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ เมื่อวานนี้กะว่าจะไม่ได้เข้าพบองค์พระอาจารย์ แต่ก็มาขอองค์แม่ บอกว่าลูกจะขอมาลำถวายนะพรุ่งนี้ขอให้ได้พบท่าน เขาก็บอกว่าปิดแล้ว แต่ก็มีบุญมีบารมีคนที่พามาคือพี่กิ่งแก้วนี่แหละ
ค่ะ
เขาบอกว่าคุณครูอ่ะมาจากอำนาจเจริญ จริงๆเป็นญาติกันกับน้องเบิ้ลปทุมราชด้วย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เลยบอกว่าจะมาลำให้ปู่ก็ได้ขึ้นไปหาท่าน
อืม
แล้วท่านก็ให้องค์พระมาองค์หนึ่ง
อืม
แล้วก็บอกว่าขอให้เรากลับไปนี้ให้เรารวยๆแต่เราไม่ได้ต้องการรวยมาก ก็ขอให้หน้าที่การงานของเราที่กำลังสะดุดอยู่ตอนนี้ ให้มันราบรื่น
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าเราเป็นครูชำนาญการมีตำแหน่งอยู่
ค่ะ
มันเจอวิกฤต ก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนายเนาะ
ค่ะ
แต่มันเป็นวิบากกรรมของเรา ท่านก็บอกว่าให้ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเราเป็นคนเชื่อมากในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเราได้เป็นครูตรงนี้ก็เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยค่ะ
อืม ถ้าขอโชคลาภนี้ต้องดู
คุณครูคำแก้ว
number เนาะ ดู number ข้างหลังมีไหม
ก็โชคลาภเนี่ยอยู่ที่รถค่ะ เมื่อกี้นี้รถก็สะดุด เมื่อวานที่ไปหาองค์ปู่เวิร์นหลวงพ่อศิลา เลขก็ออกรถเรา และสามตัวหน้าเราก็ได้อยู่ที่วัดหลวงปู่เวิร์น
อืม งวดนี้ตัวไหนคะ บอก เอฟ ซี หน่อยบอกบุญ
งวดนี้งวดนี้ก็น่าจะเป็นเลขรถคุณครูอีกนะ
เอฟซีหน่อยค่ะ
เพราะว่าเลขรถทะเบียนคุณครูเลขเจ็ดเจ็ดเอ่อเจ็ดหกอะไรพี่เมื่อกี้นี้
เลขทะเบียนอะไรคะ
ของของ
ของคุณครูน้อง
ของคุณครูอ่ะ
คำแก้วนี่แหละ
หกสามแปดแปดสามเป็นบ้องของผู้อ่ะของผู้แอดอ่ะหกสามแปดสามค่ะ
งวดเมื่อกี้นี้ก็ออกสามตัวนะคะอ่าอะไรนะพี่เจ็ดอะไรนะเจ็ดหกอะไรของน้อง สามหกแปดเจ็ดค่ะ
สามหกแปดเจ็ด
ใช่
สามหกแปดเจ็ดงวดที่แล้วเข้าสามตัวเหรอคะ
ใช่ เข้าสามตัวโต๊ดค่ะ
อื ม
แล้วก็ได้ได้จากหลวงปู่วัดปู่เวิร์นเขาก็หยิบให้นี่กำไร
ก็เข้าทะเบียนรถเนาะงวดที่แล้วก็เข้าทะเบียนรถแล้วงวดนี้เราจะเน้น
ใช่ค่ะเข้าทะเบียนรถ เมื่อเพราะว่าเมื่อกี้นี้รถมีปัญหาไง
เราจะเน้นตัวไหนคะทะเบียนรถเนี่ย
ก็คงจะเน้นตัวสุดท้ายนะคะ
เลขอะไรคะ
ตัวที่เป็นเลขเอ่อเจ็ดแปดนะคะ
เจ็ดแปดอ่าหกเจ็ดออกไปแล้วงวดนี้อาจจะเป็นเจ็ดแปด
ใช่ค่ะ หกเจ็ดไปออกไปแล้ว <laughs> ก็
ใช่ไหมคะ
ก็ขอน้อมบุญบารมีหลวงพ่อหลวงปู่ศิลาที่แนะนำมา แล้วก็มาอาจารย์ต้อมนะคะ
ค่ะ
ตัวดิฉันไม่คิดว่าตัวดิฉันจะได้เข้ากราบท่าน แต่เมื่อวานก็เข้าไปนาทีสุดท้าย
อืม
ซึ่งท่านก็อนุญาตให้ถ่ายภาพด้วย
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็บอกว่ากลับไปนี้ขอให้ทุกสิ่งอย่างราบรื่น แล้วก็ให้คุณครูได้เงินล้านด้วย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นดิฉันก็เลยเตรียมตัวมาลำ
อืม
ตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะรถก็มาสตาร์ทไม่ติดอีกแล้วมีปัญหาก็สงสัยโชคก็อยู่ที่นี่อะค่ะ
คิดว่างวดนี้จะออกเลขรถเรานี่แหละ
มั่นใจคิดว่า <laughs> ค่ะเพราะว่าที่ติดติดตามครูบาอาจารย์มาเนี่ยตามหอยบุญมาเนี่ย
มั่นใจแน่นอนใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็ออกที่วัดปู่ศิลาเราก็ได้สามตัวหน้าแล้วก็ได้เลขลาวด้วย
อืม
ค่ะแล้วก็รอบรอบรอบที่ผ่านมาก็ออกสามตัวหลังโต๊ด
อืม
แต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราเน้นเรื่องนี้แต่มันก็ต้องมีบังเกิดเนาะเพราะว่าโชคลาภก็มาจากอำนาจวาสนาบารมีของพ่อปู่เรา
ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะฝากตัวเลขโชคลาภนะคะ
ใช่ค่ะท่าน
เนาะเน้นๆก็จะเป็น
ก็เลขรถคุณครูคำแก้ว
ค่ะ
ก็สไอสามหกเจ็ดแปดเนี่ยนะคะ
สามหกเจ็ดแปด
งวดก่อนก็สามตัว
หกเจ็ดแปดออกไปแล้วงวดนี้น่าจะเป็นตัวไหนนะคะเจ็ดแปดใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ก็น่าจะเป็นเจ็ดแปดนะคะท่าน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณสาธุบารมีเห็นน้องก็มากระซิบบอกว่าองค์ปู่
ขอบคุณค่ะ